ในปี 2007 ทุกคนบอกว่าเกม Team Fortress นั้นเป็นเกมที่ห่วยที่สุดใน Steam แต่พวกมันน่ะคิดผิด เพราะอัตราการเล่นของผู้เล่นสูงขึ้นตั้งแต่ปี 2020 จนมาถึงปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แต่ทุกคนต้องการเล่นเกมนี้ ว้าวสัญญากับพวกเราว่าจะอัปเดตให้พวกเราเสมอ แต่นั่นเป็นเรื่องโกหก แหกตากันเห็นเห็นให้คุณลืมเรื่องนั้นซะ และมันจะทำให้คุณก้าวต่อไป
เก่งจริงเข้ามาเอ้ย
อุ้ยสวยแล้ว นี่คือเกมในฝันเว้ย และกูเป็นพวกช่างฝัน <laughs>
กูมา มึงรอกูก่อนมึงรอกูก่อน
ส่งกุญแจเปิดกล่องมาซะ
อะไรวะ
ช่วยเจด้วยเล
ย่าฮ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 ่า
ย ยาย
เอามันนี่
เย้ยใจเย็นครับใจเย็น
กูชักจะเล่นเกมนี้เข้าได้แล้วเกม Team Fortress
pootis punk 2007
เย้ Team Fortress อ๋อมึงอีกแล้วนะเนี่ย